วันนี้นะมี FTR เตรียมส่งมอบประมาณ 3 คันนะ ก็เลยมาแนะนำลูกค้านะครับ ขั้นตอนในการเลือกซื้อ FTR นะฮะ FTR 240 ขนาดความยาวของการต่อตู้นะอยู่ที่ประมาณ 7.7 เมตรนะครับ ว่าวิธีการที่เราจะเลือกซื้อ FTR สำหรับลูกค้าที่ ซื้อคันแรกนะครับ ถ้าคนที่ซื้อคันที่ 2 คันที่ 3 คันที่ 4 ขึ้นไปเนี่ย จะรู้วิธีการเลือกซื้ออยู่แล้วแหละว่าขั้นตอนในการใช้ FTR 240 หรือการเลือกซื้อ FTR 240 ต้องเริ่มแบบไหนนะ วันนี้นะครับถือว่าเป็นการแนะนำสำหรับลูกค้าที่ ยังไม่เคยมี FTR แล้วต้องการที่จะซื้อ ซึ่งส่วนปกติแล้วผมจะมีลูกค้าแนวซื้อคันแรกค่อนข้างเยอะนะ วันนี้ก็เลยจะมารวบรวมวิธีหรือขั้นตอนในการเลือกซื้อทีเดียวเลยนะ เพื่อลูกค้าจะได้เข้าใจว่าหลักๆของการเลือกซื้อ FTR 240 หรือรถบรรทุก 6 ล้อขนาดใหญ่แบบนี้ที่ส่วนมากจะเป็นขนส่งนะ ตู้แห้ง 10 บานเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ขั้นตอนในการเลือกซื้อคือก่อนอื่นเรา FTR มีหลายรุ่นนะฮะไม่ว่าจะเป็นความยาวมีหลายรุ่นนะครับ ตามนี้เลยนะครับ แต่ว่ารุ่นที่ซื้อเยอะที่สุดนะฮะคือรุ่น FTR 240 34Q หรือความยาว 7.69 เมตรนะครับ คือตัวนี้เลยที่จอดนี่เลยนะ เป็นเกียร์ธรรมดานะฮะรายละเอียดของเครื่องยนต์ออปชั่นต่างๆ อันนี้ส่วนมากลูกค้าจะรู้แล้วล่ะฮะนะครับ แต่ว่า FTR ตัวนี้ความยาวขนาดนี้มีอยู่ 2 แบบนะฮะคือเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้หรือเกียร์ smoother เนี่ยแหละครับ อันเดียวกันนะมี 2 แบบ แต่ส่วนมากลูกค้าจะเลือกใช้ในส่วนของเกียร์ธรรมดา อันนี้เราก็มีเหมือนกันนะฮะ พอเราเลือกรถได้แล้วนะฮะสิ่งต่อไปสำหรับลูกค้ามือใหม่หรือลูกค้าซื้อคันแรกนะครับ ต้องระบุตู้ด้วยนะครับ ส่วนมากจะเป็นตู้ 10 บาน ขนาดความยาวอยู่ที่ 7.6 เมตรนะ ความสูงอยู่ที่2เมตร60 ความกว้างอยู่ที่ประมาณ2เมตร40 เท่านี้แหละครับ ถึงจะจดทะเบียนผ่านนะครับ ป้าย ถ้าคนที่ซื้อรถคันแรกนะฮะ ส่วนมากจะใช้ป้ายวิ่งร่วมคือป้ายเหลืองนะ ทางนี้เราลูกค้าสามารถที่จะนำเอกสารวิ่งร่วมจาก ต้นสังกัดตัวเองมาจดทะเบียนก็ได้ หรือจะให้ทางเราเป็นคนหาเอกสารประกอบการร่วมก็ได้นะ ได้ทั้ง2อย่างนี่แหละครับ แต่หลักๆมันง่ายสะดวกสบายสำหรับลูกค้าคันแรกนะ ส่วนเรามีคันที่ 2 คันที่ 3 คันที่ 4 คันที่ 5 อันนี้เราสามารถจดประกอบการเองได้เลยหลักๆก็ประมาณนี้ส่วนมากลูกค้าจะกังวลเรื่องป้ายทะเบียนว่าซื้อ FTR 240 แล้วจะจดป้ายอย่างไร จะทำยังไง วิธีอย่างไร ผมเซลนัทเป็นคนจัดการให้ลูกค้าทุกอย่างนะ ส่วนสเปคตู้เรามาดูในตัวของหัวรถและชัสซีศัพท์ภาษารถเรียกว่าหัวกระสือนะ มาดูกันว่าความยาวของรถเนี่ยช่วงต่อชัสซีที่ความหมายที่ผมบอกว่าต่อ 7.69 เมตรเนี่ยคือตรงไหนนะไปดูกันเลยครับ ส่วนรายละเอียดต่อไปในส่วนของตู้เนี่ยส่วนมากลูกค้าจะเลือกตู้ เป็น 10 บานอยู่แล้วล่ะนะครับหรือทางเราจะทำเป็นตู้ 10 บานอยู่แล้วแต่ถ้าเราซื้อผ่านไฟแนนซ์นะฮะก็คือพูดง่ายว่าถ้าเราซื้อผ่านโปรโมชั่นเช่นดาว 99,000 พร้อมตู้อะไรประมาณนี้ลูกค้าไม่สามารถที่จะเลือกในส่วนของอู่ได้นะฮะอันนี้ต้องเป็นอู่ที่เรากำหนดให้เพราะว่าการที่เราจะทำโปรโมชั่นแต่ละอย่างนะครับแต่ละครั้งแต่ละชิ้นเนี่ยฮะเราต้องทำการขอราคาจากทางอู่ที่เราจะส่งงานให้เขาแต่กรณีซื้อผ่อนหรือซื้อผ่านโปรโมชั่นนะฮะสำหรับลูกค้าคันแรกนะตรงนี้นะครับต้องให้ทางเราเป็นคนเลือกให้นะส่วนของขอบตู้ต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะเจาะจงได้อยากได้สีอะไรผมจัดให้สีนั้นเลยนะฮะตามที่ลูกค้าชอบเลยในส่วนของด้านท้ายเนี่ยนะครับก็จะเป็นอะไรที่ผมตอบเยอะเหมือนกันเพราะว่าด้านท้ายส่วนมากลูกค้าถามว่าตรงนี้เป็นไฟกลมไหมเป็นไฟเหลี่ยมไหม ซื้อกับผมส่วนมากผมจะเป็นไฟกลมถ้าลูกค้าที่ติดตามในช่องนัดISUZUจะรู้อยู่แล้วว่าผมจะให้ลูกค้าเป็นไฟ LED กลมทั้งนั้นแหละฮะเพราะว่ามันสวยงามนะครับเวลาติดตั้งกับรถแล้วที่สำคัญเวลาเปลี่ยนหลอดมันเปลี่ยนง่ายประหยัดนะครับผมส่วนตัวครอบต่างๆเนี่ย ลูกค้าต้องสั่งนะครับ โดยปกติจะไม่ใช่เป็นสแตนเลสแบบนี้นะจะเป็นแบบเป็นเหล็กนะครับผมแต่ถ้าลูกค้าต้องการสแตนเลสก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะนิดหน่อยนะครับผม ส่วนสีต่างๆเนี่ยสามารถที่จะแจ้งผมได้แต่ส่วนมากก็จะเป็นลายแบบนี้นะครับประมาณนี้ลายผีเสื้อ เพ้นลายผีเสื้อสลับแดงดำน้ำเงินอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคนะฮะด้านหลังก็ไม่มีอะไรมากเปิดท้าย2บานแล้วก็ด้านข้างข้างละ4บานนะฮะ สองข้างก็ไป8บานรวมข้างหลังอีก2บานเป็น10บานพอดีนะครับจดผ่านได้ป้ายเหลืองเรียบร้อยแล้วนะครับแบบนี้ถูกต้องตามกฎหมายเลยนะครับลูกค้าสามารถที่จะมารับรถที่งานได้เลยนะครับรถบรรทุกนะครับเวลาซื้อนะฮะ ถ้าลูกค้าเลือกรุ่นเลือกตู้เลือกสีเลือกแบบทุกอย่างได้แล้วนะครับไฟแนนซ์ผ่านแล้วนะครับรถบรรทุกใหญ่ทุกรุ่นนะครับของISUZUเรา ต้องมาชำระเงินดาวทั้งหมดก่อนนะทางเราถึงจะทำการต่อตู้ให้ลูกค้านะครับ สามารถต่อตู้ได้จดทะเบียนได้นะครับเพราะว่าบางท่านบอกว่าให้ทำเสร็จก่อนแล้วถึงมาจ่ายเงินดาวอันนี้ทำไม่ได้นะเพราะว่า ถ้าลูกค้าไม่ยืนยันมาจ่ายเงินดาวนะครับมาชำระเงินดาวก่อนเปิดใบเสร็จไม่ได้นะไม่สามารถเอาไปต่อตู้ได้ไม่สามารถเอาไปจดทะเบียนได้ต้องเรียนให้ลูกค้าทราบว่าเราไม่มีนโยบายสำรองชำระให้ลูกค้าก่อนสมมติว่าลูกค้าอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยไม่มีใครรับผิดชอบในส่วนของตรงนี้ได้นะอันนี้เลยเรียนให้ลูกค้าทราบทุกท่านนะฮะว่าถ้าซื้อรถบรรทุกนะครับ ทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็น4ล้อใหญ่ขึ้นมาจนถึง12ล้อนะต้องชำระเงินดาวทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะซื้อสดซื้อผ่อนต้องชำระเงินทั้งหมดก่อนที่ทางเราจะทำการติดตั้งตู้ให้นะอันนี้เรียนให้ทราบเลยนะครับทุกคันนะครับทุกกรณีครับเพราะนั้นเราจดทะเบียนไม่ได้เลยนะครับโอเคครับประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีความสนใจนะครับรถบรรทุกใหญ่ไม่ว่าจะเป็น4ล้อ 4 ล้อ 6 ล้อ 10 ล้อ 12 ล้อ หรือหัวลากนะฮะสามารถติดต่อสอบถามโทรมาคุยก็ได้ครับที่เบอร์โทรด้านล่างผมทิ้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้นะครับผมเซลล์นัดจากช่องนัดISUZUขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับฟังขั้นตอนในการเลือกซื้อรถบรรทุกใหญ่ FTR 240 ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ